สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับวันนี้นะครับพี่ไบค์มี Monster High นะครับซีรีส์ที่ต่อจาก Monster Exchange มารีวิวให้น้องๆดูกัน จริงๆนะครับจะออกมาทั้งหมด3 character นะครับแต่วันนี้มีมาให้ดูก่อน 2 ตัวนะครับในรุ่นของ Bamboo Student นะฮะหรือว่าเป็นรุ่นนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีตัว อ่านว่าอะไร <laughs> มาถึงก็งงเลย ยังหาคนที่ อ่านแบบเป๊ะๆไม่ได้นะคะซึ่งเขาเขียนว่าเนี่ยลองดูชื่อเขา เกิร์ดหรอเกิร์ช เกิร์ชหรือว่าเป็นเจิร์ชเลย kjesti trolson น่าจะแต่ว่านามสกุลน่าจะเป็น trolson นะเพียงว่าเป็น daughter of the troll นะครับเป็นลูกของ troll นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นยักษ์ภูเขานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกสาวของ White Vampire Bat นะฮะ ชื่อว่า Batsy Carol Batsy Carol นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือไอซี่ที่ เป็นลูกของวิญญาณกวางนะฮะตัวชื่อว่าไอซี่ดาวแดนเซอร์นะครับที่เป็นกวางตัวนี้ นี่ตัวนี้ นะครับแต่วันนี้ไม่ได้มีมาให้ดูกันมีมาให้ดูกันก่อน2ตัวนะครับเอาล่ะเรามาแกะกันดูเลยดีกว่า แกะเสร็จแล้วนะครับมีความเสกนะมีความเสกอ่ะมาดูที่ตัวแรกพี่ไปจะเรียกว่าเคิร์สตี้แล้วกันเนาะจะได้แบบเรียกง่ายๆหน่อยนะครับเคิร์สตี้ก็จากในการ์ตูนซีรีส์ที่เราดูนะครับนางก็จะเหมือนมีการแข่งเกมกับตัว อะไรตัวกูเลียนั่นเองนะครับเพราะว่ากูเลียของเราก็เป็นสาวอัจฉริยะนะครับเขาก็มีการแข่งเกมกันซึ่งสามารถชนะกูเลียได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นใน เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมีความเป็นเกมมีความพิกเซลนะฮะก็อย่างแรกมาดูที่หมวกจะเป็นเหมือนไหมพรมถักนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นพลาสติกนะเป็นยางๆนะครับก็คือเป็นหมวกไหมถักแล้วก็มีเขาก็คือเหมือน troll นะครับแล้วก็มีแว่นซึ่งตัวแว่นนะครับกับตัวในตาเขาเห็นไหมจะมีความพิกเซลอ่ะมีความเหมือนเป็นแบบเกมกดนะครับนี่ แล้วก็เสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อกับตัวกระโปรงแยกกันเสื้อจะเป็นลาย เหมือนเป็นเกมนะครับเป็นพิกเซลเหมือนกันนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ ตัวกระโปรงนะครับก็จะมี กระโปรงชั้นนอกนะครับเป็นชีฟองแล้วก็เคลือบ paint ด้วยสีแบบเป็น metallic นะครับสีออกม่วงๆนะครับแล้วก็กระโปรงก็เป็นสีแบบพิกเซลมีสีม่วงสีฟ้าสีขาวสีน้ำเงินนะแบบนี้นะครับ ใส่กำไลมากี่ข้างข้างเดียวนะครับสีดำแล้วก็ต่างหูนะครับเป็นลายเดียวกับเสื้อเลยแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทั้งสองข้างเลยนี่ผมนะครับเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กระเป๋าเป็นเหมือนจอยเกมนะครับจอยเกมโบราณมากเลย <laughs> สมัยแบบน่าจะมีแบบ AB อะไรเงี้ย ABC อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นี่พี่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน <laughs> หรอ <laughs> นะครับแล้วก็ รองเท้านะครับอันนี้จะเป็นเหมือนถุงเท้านะครับสีเขียวแต่ว่าเขาทำมาเป็นยางนั่นแหละแต่ว่าเป็นเหมือนตัว texture นะครับจะเป็นเหมือนตัวถุงเท้านะครับแล้วก็มีรองเท้า สีม่วงแล้วก็มีไดอารี่แอบอยู่ข้างในนี้นะครับมี stand ด้วยที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดชิ้นส่วนได้ตรงมือกับแขนนะครับส่วนอื่นๆถอดไม่ได้เลยขาก็ถอดไม่ได้อย่าพยายามไปง้างออกมาไม่อย่างนั้นมันจะหักนะครับน้องๆนี่น่ารักตัวนี้นะครับจะบอกว่าเป็นสเกลแบบสเกลเดียวกับพวกทไวล่าพวก ฮาวลีนะครับก็คือเป็นไซส์น้องสาวไซส์เด็กเตี้ยนะครับเขาจะมีความเตี้ยนะครับนี่ อ่ะมาดูอีกตัวกันนะครับ ตัวนี้ฟริง ก็คือ แบทซี่นะครับแบทซี่ก็จะเป็นลูกของใครนะลูกของ White Vampire Bat นะฮะหรือว่า เป็นแบบว่าแวมไพร์สีขาวแวมไพร์ค้างคาวนะฮะวันนั้นก็เลยมีปีกมาด้วยเอ๊ะทำไมแดคิวล่าไม่มีปีกเนาะ <laughs> อ๋อมีรุ่นกูสลูไงปีกใหญ่ๆสีดำนะครับอันนี้เป็นปีกสีออกแบบว่าสีเนื้อนะครับสีเดียวกับเนื้อของเขาเลยนะครับนี่อ่ะอย่างแรกมาดูผมเลยดีกว่าพี่ไอชอบผมมากๆผมสีสวยมากเป็นสีเงินเงินนะครับแล้วก็มีสีเขียวนะครับไฮไลท์ซึ่งสีเขียวที่ไฮไลท์มันจะมีความแบบ เป็นเหมือนสีสะท้อนแสงอะสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่คาดผมนะครับตัวนี้สีเขียวแล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนรูปค้างคาวนะครับสีขาว นี่ makeup มีลายอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะครับแปลกๆดีนะเหมือนแบบหน้าย่นๆของค้างคาวอะเนาะ นี่แล้วก็ปากนี่ปากมีสองสีนะครับเป็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นต่างหูสีขาวนะครับตัวสัญลักษณ์ก็เหมือนกับตรงที่หัวเลยนะครับชุดนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัมสูทหรอไม่มั่นใจนะครับเป็นแบบเสื้อกับกางเกงติดกันเลยนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็มีเหมือนเป็นหนังอันนี้เป็นหนังเป็นผ้าหนังนะครับนี่ติดตรงนี้สีขาวแล้วก็เป็นพู่ๆตรงนี้สีเขียวกับสีชมพูนะครับไม่มีกำไลเนาะ นี่มีมาแค่นี้นะครับแล้วก็รองเท้าสวยมากรองเท้าสีเขียว นะครับเป็นเหมือนรองเท้าถักนะครับยาวขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ ซึ่งตัว texture ก็จะเหมือนกันกับลายบนหน้าผากเลยนะครับ อันนี้มีปีก 2 อัน อ่ะชิ้นส่วนที่ถอดได้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือตัวข้อมือแล้วก็ตัว แขนนะครับ ตัวข้อแขนตรงนี้แล้วก็ปีกก็ถอดได้เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆที่สงสัยว่า เราจะดูได้ยังไงว่าแต่ละตัวเขามีส่วนไหนที่ถอดได้บ้าง ให้เราหาเอาในกล่องเนี่ย มันอาจจะอยู่ด้านหลังอาจจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าของตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะบอกเลยว่ามีชิ้นส่วนไหนที่สามารถถอดได้บ้างนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้มี stand ให้ด้วยนะครับ ยังโชคดีมากที่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นหลังๆของ Mattel นะครับที่มี stand มาให้มีไดอารี่มาให้ ซึ่งหลังๆเนี่ยต่อไปเขาอาจจะเปลี่ยนพวกไดอารี่เนี่ยมาเป็นแค่การ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่มี stand กับไม่มีหวีให้ อาจจะมีหวีในบางรุ่น แต่ว่า stand เนี่ยเห็นเขาบอกว่าต่อไปนะครับ ตั้งแต่เขา บริษัท Mattel เนี่ยเขาย้ายฐานการผลิตก็คือจะไม่มี stand อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ใครยังไม่มีรีบซื้อไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PONYTHShop นะครับ ยังไงอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก Official Line นะครับโดยการ @ponythshop อย่าลืมเติม @ ด้วยสำหรับน้องๆที่อยากพูดคุยกับพี่ไบค์สดๆนะครับ พูดคุยกันได้ทุกวันเสาร์6โมงเย็นที่เพจรีวิวของเล่นนะครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปกด See First กดไลค์ให้ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ